สวัสดีครับพี่น้อง
ฟังวัดศรี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ
ฟังวัดศรี
งานนี
ฟังต้ลาดฟังวัดศรี
เวลาสองทุ่มยี่สิบหก
สองทุ่มยี่สิบหกนาทีนะครับ ออกมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วครับ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
ปันปันมานั่งกินเลย
กำลังจะถึงหน้างานนะครับ เหลืออีกประมาณกิโลป่ะสองกิโลประมาณนี้นะครับ
ห้าร้อยเมตร
ประมาณหนึ่งกิโล
ฮะ
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรแสดงว่าเราต้องเลี้ยว
สี่ร้อยห้าสิบ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาข้างหน้าใช่ไหม
เลี้ยวขวา
แม่น
เออเลี้ยวขวานะครับพี่น้อง โอ้ยครับเบิ่งครับรถไม่ต้องห่วงเลย
ติดขนาด
เลี้ยวข้างขวา
รถติดยาวเลยครับ
บอกไฟแดงปะ
นะครับพี่น้องรถติดเลยครับพูดครับขั้นรถติดครับจอดอยู่ในปั๊มนะครับ
อันว่าติด
อันนะครับสุมันรถติดครับไม่มีไฟ
มีไฟติดด้วยดิ
<laughs> อ่ะบ้านสบายนะครับเลยปั๊มบางจากนะครับ
เลี้ยวขวาไฟแดง
ถ้าเข้าจากถนนถนนบางนาตราดนะครับ
โอ้กูสิไปได้นอกบ้านนี่
สามสี่เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ
แม่นตรงนี้แหละ
เลี้ยวขวาไหนเนี่ย
ขวานี้ขวานี้
เลี้ยวขวานี่แหละ
ขวานี่นะครับ
เขาก็จอดทางเขา
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาอมตะซิตี้ชลบุรีดอนหัวล่อตรงไปพานทองนะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับเอา
ไปครับ แย่ไปเลยครับใครไม่หลบ
แย่ไปเลย
นี่แล้วพี่น้องเอา
แย่ไปเลยครับ เอามี แย่ไปเลยครับ
แย่ไปเลยครับ
ไม่หลบใช่ไหมครับไม่หลบใช่ไหม
นี่นะครับ โอ้ยพี่น้องเอาของเลี้ยวขวาเลี้ยวก็เลี้ยวว่าได้ครับเพราะว่าติดไฟแดงครับ
เดี๋ยวไปเลย
ไปเด้อไปเด้อ
เอา
ครับผม
แย่ใส่มันเลย
เอา คุณสิหมุนมาอยู่บ่ครับ
อย่านะ
หรือยังไง
อย่านะ
เอา
มอไซค์นี่ก็ยังเสียดเลียดออกมาอยู่
เอา
อ้าว
ไม่ไม่เห็นเส้นป่าหรอครับ
น่าจะไม่เห็นครับน่าจะตัดหัว นิดหน่อย
มาได้วะล่ะ
อืมบ่ได้
ไฟเขียวแบบแป๊บเดียวนะ
โอ้ใจดียี่สิบ สวย ถูก ครบเอาว่า
คาราโอเกะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรครับ
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
เอา
อะไร
เราคาราคารา
อะไรอ่ะ เฝอพะนะคือว่าหันเฝอไปไปยัง
ขนมเส้น
บ่
นวดครับ นวดนะ
เฟอก๋วยเตี๋ยวให้แหละ
เช็ด บ่แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวงามขันมาว่าหัน
งานเดียวงาม
โอ้เฝอพะนะเขียนมาเฝอไหมครับพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวเส้นขาวขาว
โอ
เดี๋ยวไม่เห็นต้องไปซื้อแล้วกำลังจิลวกพอดีเลย
้ เอา
เฟอภาษาอันเวียดนาม
ครับพี่น้อง เราใกล้จะถึงหน้างานแล้วนะครับ
โอ้มีซาวน่าวันเริ่มต้นร้อยแปดสิบ
โอ้เศร้าหนา
โอ้
โอ้ซักผ้าเว้ยซักผ้าเว้ย
ห่วย
อ่า
เออเอา
เก้า
ประมาณ
มี
ร้อยเมตรกิโลหนึ่งบริวาสิมาด้วยจ้า
เออ
โอ้ มันเศร้าตาหนาติเศร้าหน้าอื่นบ่ได้ติฮึ เศร้าหนาร้อยแปดสิบเศร้าหน้าอื่นนี่เท่าไหร่นอ
เศร้าไรก็หนีกับหากันเลย
เออ เศร้าหลายก็สิว่าพันสองพันพุ่นติ
โรงเรียนเซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้ยเศร้าแตหนาซื้อร้อยแปดสิบวันนี้ไหม เอา
อ๋อป้ายเจอป้ายแล้ว
ไปแล้วนะครับ
เอาพี่น้อง
มีบิ๊กซีอยู่
อ่ะหนึ่งบิ๊กซีแล้วนะครับ
ซีหาร้อยหกร้อยเมตรโอเค
หนูไม่กลัวนะครับเราอยู่ในตลาดครับ
มีที่กินอยู่ เราไม่กลัวเขาเราเห็นบิ๊กซีแล้วครับ
หกร้อยเมตร ก็เติมอยู่นะ
ก็ลืมฟังเลขหาเงยไปค่าแต่อันนี้เขา เลยบ่ได้รุ่นเลย
ประมาณสี่ร้อยเมตร
โอ้หกศูนย์เก้าศูนย์
น่าจะเลยไก่สะพานร้อย
ศูนย์เลยบ๊อบ
เอารถไปเลย รถโรงงาน ไก่โรงงานเลยวันนี้
อืม อาคารจอดรถเด่น
มันโรงงาน
ขอยังว่ามีหกอย่างนี้ก็มีหกรูดหกบ่ทันไหม
อาคารจอดรถนะครับวันนี้แยกดอนหัวล่อ
ค่าแต่กระท่อมพละ เฮ้ย
นี่นี่ข้างหน้า
สิมาหลุดหกทำไม
ข้างหน้านี่เองนะเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
อ่ะพี่น้อง
เลี้ยวซ้าย
อืม
เลี้ยวซ้าย
ไม่ใช่ซ้ายโรงงานเขาพอเอ้ย
นู่นนู่นนู่นเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
อืม
เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
เอานะครับไม่รู้จะเข้า
มองมอไซค์เขาอะ
เราจะเข้าซอยไหนนะครับที่แน่ก็
ตรงกระบะ
ลานจอดรถพะนะ
เลี้ยวเข้าตรงสะพานลอยแล้วครับ
ฮะ
ลอดสายไฟข้างหลังได้เลย เลี้ยวเข้าตรงสะพานลอย
ตรงสะพานลอย
ก่อนถึงสะพานลอยหรือเลยสะพาน
อะไรนี่
เลี้ยวเข้า
ลอย
เออในซอย
ตรงสะพานลอยแล้วขับ
ตรงเลยนี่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 
ลอดสายไฟข้างหลังได้เลย
นี่นี่นี่รถบัส
เลี้ยวเข้าตรงสะพานลอย
นี่แหละ
ขับลอดสายไฟนี้ไป
อ๋อพี่น้อง อ๋อนั่งไง
นี่ร้อยห้าสิบ
อ้าวมาถึงรถบัสก็มาถึงพร้อมเรานะครับ
บอกแม่งนี่เลยได้ป่ะ
นี่ครับพี่น้อง คุณครับรถบัสครับ
ไปน้ำรถบัส
เออเขาซื้อหลอดไปนี่
โอ้โหนี่นะครับ
อะไรอ่ะ
ตลาดวิ่งสู้ฟัดนะครับ
วิ่งสู้ฟัดมาตึก
บัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง โอ้ วิ่งสู้ฟัดปานเฉินหลง เอา
ไปแล้วร่างกาย
อื มยุบ
รถบัสเขาขอไปฝั่งนู้น
พี่น้อง มาหอดจอดถึงแล้วครับโอ้บอสกับวงอิงมาถ่ายตอนรับแล้วครับพี่น้องคุณครับ
อืม
เอา รอตอนรับแล้ว นี่นะครับ ก็บอกเช่นนั่นนะเรียกเขา หนาสะพานลอย โอ้
เจ้าพิทน เดี๋ยวขอหนาสะพานลอยด้วยไอ้ เดี๋ยวขอหนาสะพานลอยด้วยไอ้
มันหลับไปมึงสิว่าเรียวขาดผ่านแล้วมึงมันหลับให้ได้หลับฟังรู้เรื่องซ้ำ
ตรง ตรงสะพานลอยพอดี
ตรงสะพานลอยพอดี
ทางขึ้นสะพานลอยพอดี งานงานงาน
เออเลี้ยวซ้ายตรงทางขึ้นสะพานลอยตรงไฟเนี่ยจะมีไฟอยู่นั่น มาหมองไปนะไฟไปของยิงแล้วมาเลยแล้วก็พอเลี้ยวซ้ายแล้วปุ๊บปุ๊บแล้วก็ชิดขวาสุดเลย เลี้ยวซ้ายเข้ามาในลานเดินจอดรถแล้วก็
เข้ามา
ชิดขวาเรียบ หัวมาเลย
เตรียมหัวมาเลย
แมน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  กินสะพานลอยเลยเอาครับพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับ
โอ้สื่อศูนย์เก้าหนึ่งหกว่ะ
เป็นเมืองที่บ่หลับบ่นอนปานกรุงเทพ
แอนหมองไฟสะพานลอยนี่แหละ งาน
เอาแล้วเลี้ยวชิดขวาเรียบเรียบเรียบหัวมาเลย
เรียบหัวมาเลย
เอาครับพี่น้องโอ้ เอ๊ะสถานที่มันจะเตรียมไว้ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
แมนแมน
ติดบ่
เห็นด่านรถท่อปะ
ตรงมาเลย
ไอ้เห็นสะพานลอยปะ
เขามาเดินไปเขา
เออเออ
เลี้ยวเขามาแล้วก็ชิดขวามาเลย
ชิดขวามาเลยชิดขวามาเลย
เรียบเรียบหัวมัน
เรียบหัวมาเลยเห็นมาท่งท่งเลี้ยว ธงลีโอเห็นไหม เอา แล้วแมนตีเหรอครับโอ้โหเราไปอยู่ไหนเขาตั้งเห็นอยู่ เอาพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับโอ้ครับ นี่นะครับ ทีมงานเรามาถึงกันโอ้ รถบัสมาแล้วสามคันนะครับ
โอเค
จอดฟังดู
เอาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า